สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคนวันอาทิตย์นะคะ เข้าสู่ในดวงรายเดือนช่วงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2566 นะคะ ภาพรวมนะคะ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร การงานการเงินนะคะ คนวันอาทิตย์ ก่อนอื่นนะคะ คนวันอาทิตย์ต้องเปิดใจกว้างๆค่ะ คลิปนี้เป็นภาพรวมไม่ได้เจาะดวงของใครคนใดคนหนึ่งหรือใช้วันเดือนปีเกิดใครมาตั้ง ดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทางอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่เป็นไรฟังไว้เพื่อไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตดีกว่านะคะ เรามาดูกันนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ ดวงการงานของคนวันอาทิตย์ต้องยอมรับว่าในช่วงนี้นะคะ ไพ่เนี่ยในตำแหน่งของชะตาชีวิตเนี่ยมันจะมีเรื่องของ ข้อขัดแย้งนะคะ ดังนั้นถ้าเป็นเรื่องของดวงงานระมัดระวังบริวาร เพื่อนร่วมงานเจ้านายอาจจะมีปากเสียงทะเลาะประชุมไม่ค่อยไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ดังนั้นดวงงานช่วงนี้อาจจะมีความวุ่นวาย สับสนโอลหม่านนะคะ งานใหม่เสร็จ โยนงานปาดหน้าเค้กชิงผลงานเด่น ก็จะเป็นเรื่องของการฟาดฟันในดวงงานในที่ทำงานการแข่งกับ คู่แข่งคู่การค้า บริษัทตรงกันข้ามนะคะโดยเฉพาะงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ หรือว่างานค้าขายคือจริงๆแล้วอ่ะคนวันอาทิตย์อ่ะไม่ว่าคุณจะทำอะไรตอนนี้คู่แข่งเยอะ หรือแม้กระทั่งคุณออกมาทำธุรกิจส่วนตัวก็คู่แข่งเยอะนะคะ จะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้นะคะ ความคิดเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของงาน เนื่องจากว่าคนวันอาทิตย์ในรอบนี้นะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของ ดวงในที่ทำงาน การปรึกษาหารือ มันไปคนละทิศคนละทาง ดังนั้นต้องระมัดระวังคำพูดการสื่อสารผ่านโซเชียลผ่านโลกออนไลน์ผ่านแนะนำว่าให้โทรคุยกันใช้น้ำเสียงคุยน้ำเสียง ไม่งั้นคุณพิมพ์ส่งอีกฝ่ายอ่านมาข้อความความหมาย หรือแม้กระทั่งความรู้สึกในการอ่านจะผิดเพี้ยนและเกิดเป็นประเด็นเป็นปัญหานะคะทำให้ต้องทะเลาะกันได้ ใครเป็นฟรีแลนซ์นะคะ นอกจากแข่งกับตัวเองไม่พอยังต้องรับมือกับคู่แข่งนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องจัดสรรงานทำงานให้ดีที่สุดนะ งานเอามาตรวจทานแล้วแต่ก็มันจะมีเรื่องของการแก้แล้วแก้อีกอ่ะ ของคนที่ต้องการ ทีนี้คนที่ทำงานเป็น ทำงานกับคนหมู่มากทำงานกับคนเยอะๆนะคะทำงานเป็นทีมก็อย่างที่บอกค่ะ มีเกณฑ์ที่จะความคิดเห็นไม่ลงรอยกันเกิดขึ้นในที่ทำงานนะคะ จุดยืนความเห็นต่างมีเกณฑ์เกิดขึ้นด้วย ไม่แนะนำในที่ทำงานนะคะ คนวันอาทิตย์ไม่แนะนำคุยเรื่องการเมืองศาสนาไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ามันมีจุดปะทะเยอะนะคะ ดังนั้นอาจจะมีการ มีปากเสียงทำให้รู้สึกไม่พอใจไม่สบายใจนะคะ ทีนี้อาจารย์ถามว่าในดวงการงานเนี่ยดีไหมถ้าเป็นเรื่องของงานต่างประเทศดีนะคะ งานต่างประเทศดี แต่งานใดก็ตามที่คุณจะต้องผ่านคนกลางนะคะ โดยที่คุณไม่ได้จัดการเองผ่านคนกลาง ต้องเชื่อคนกลางอะไรแบบนี้ต้องระมัดระวังความเจ้าเล่ห์เพทุบายของพ่อค้าคนกลางหรือคนกลางนะคะ อยากซื้อที่ดินติดต่อ โดยตรงดีกว่าไหมหรือคุณจะซื้ออะไรระมัดระวัง พ่อค้าคนกลางอะค่ะหรือคนที่เป็นสื่อกลางนะคะอาจจะนำพาข่าวสารหรือว่ามีการหมกเม็ดหรือว่าโกงเราได้นะ งานต่างประเทศดีค่ะงานเกี่ยวกับเนอร์เซอรี่งานกับเด็กดีงานต่างประเทศดีงานยวดยานงานพาหนะดีรถเสียรถพังรถมาให้เราซ่อมเยอะนี่คือปัญหาจุกจิกของคุณครูต้องแก้ไขคนอื่นก็คือรถเนี่ยเข้ามา maintenance ถ้าคุณเป็นช่างซ่อมเป็นร้านล้างรถนะคะเป็นอู่ซ่อมรถโอ้โหรับรองงานเยอะงานหนักจัดสรรดีๆก็แล้วกันพอลูกค้าหรือว่าผู้ใช้บริการอยากได้รถอยากได้รถอยากได้รถแต่กำลังเราอ่ะกับที่ที่เราจะทำดูแลรถอ่ะมันไม่มากพอนะเพราะฉะนั้นงานต่างประเทศงานเกี่ยวกับเด็กงานเกี่ยวกับรถ ไปในทิศทางที่ดีงานค้าขายของกินดีนะคะงานเกี่ยวกับไกด์ทัวร์ดีนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะถ้าเป็นทีมก็ต้องระมัดระวังปากเสียง ด้านการเงินนะคะต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่รายจ่ายคือกินตามปากกินตามใจอยากคือมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าหรอกแต่เราจะหมดไปกับเรื่องของการกินกับยานพาหนะการซ่อมแซมการ maintenance เนาะก็จะเสียเงินตรงนี้นะคะกินแล้วก็กินแต่ของที่มันแบบว่า delivery บ่อยหน่อยก็หนักหน่อยหรือว่าอยากกินของที่มันเป็นเทรนด์มันเป็นโอ้อยากกินต้องได้กินที่นี่เขาว่าอร่อยก็จะสรรหาไปนะคะ แต่ถามว่าการเงินหมุนเวียนเป็นไงต้องระมัดระวังใครเป็นลูกหนี้คุณอะถ้าไม่ทวงถามนะเขากำลังจะชิ่งนะคะบอกไว้ก่อนดังนั้นเงินจะสูญนะคะ ไปกับลูกหนี้ของคุณอันนี้ต้องตามนะต้องโทรตามแล้วนะคะ ถามว่ารายรับรายจ่ายสมดุลกันไหมอาจารย์มองว่า พอกินพอใช้พอมีนะคะไม่ได้ถึงขั้นเดือดร้อนอะไรเพียงแต่ว่า บางครั้งอะเราจะไปเสียตรงที่คนยืมเงินเราแล้วเอาไปหรือไปเสียในการซ่อมรถหรือไปเสียในการดูแลรักษาที่พักอาศัยที่อยู่อาศัยเราด้วยนะคะ คนโสดค่ะความรักของคนโสดจะมีดวงของการเน้นหนักเป็นเรื่องของการคิดมากเรื่องของการงานนะคะทำให้ คุณชีวิตช่วงนี้ก็เลยไปโฟกัสที่ดวงการงานเป็นหลักทำให้สนใจแต่เรื่องนี้โปรเจกต์สิ่งที่ทำคู่แข่งการตลาดหรือการพยายามทำให้ธุรกิจของเราไปในทิศทางที่ชนะคู่แข่งหรือว่ามีลูกค้าสนใจ ดังนั้นก็เลยจะไปโฟกัสเรื่องนี้ไม่ได้สนใจเรื่องของความสุขความรักของตัวเองสักเท่าไหร่ถามว่าเหงาไหมเหงาแต่แอบรอคอยคนรักเก่านะคะ ดวงคนมีคู่นะคนมีคู่ต้องยอมรับว่าอย่างที่บอกค่ะงานดวงงานมันเยอะ มันก็เลยเกิดภาวะเอาความเครียดกลับบ้านคนคู่แต่งงานต้องระมัดระวังการมีปากเสียงระหว่างกันและกันเพราะว่าต่างคนต่างเหนื่อยเนาะดังนั้นอาจารย์มองว่าต่อให้คุณเป็นแม่บ้าน full time ให้สามีทำงานมันก็จะมีความเหนื่อยกันคนละแบบนะคะเราก็อยากให้เขาเข้าใจเราเขาก็อยากตัวสามีก็อยากให้เราเข้าใจเขาอันนี้ต้องใจเย็นๆกันหน่อยนะอากาศยิ่งร้อนอยู่เดี๋ยวพากันร้อนพากันเบื่อกันไปหมดหมดรักกันเลยล่ะทีนี้ยุ่งเลยนะคะพยายามเข้าใจกันมากๆเอาใจเขาค่ะเอาใจยายคุณคุยแล้วให้กำลังใจอาจารย์มองว่าน่าจะเป็นจุดที่ดีกว่านะคะและก็ ในเรื่องของสุขภาพนะ เรามาระวังเกณฑ์เลือดลมค่ะนะคะเลือดลมการเป็นลมอย่างเงี้ยหรือว่าการลุกขึ้นมาแล้วเวียนหัววิงเวียนศีรษะเลือดลมแล้วก็ระมัดระวังข้อเท้าแพงอุบัติเหตุเกี่ยวกับข้อเท้าเกี่ยวกับข้อเท้านิ้วโป้งนิ้วเท้าข้อเท้าหัวเข่าอยู่แค่ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเสริมดวงนะคะในช่วงนี้อาจารย์มองว่าการเสริมดวงของคนวันอาทิตย์เนี่ยนะคะคือจริงๆแล้วเครื่องรางของขลังการทำบุญของคุณเต็มที่อยู่แล้วนะคะอาจารย์มองว่าการสวดมนต์ก่อนนอนน่ะก็เป็นตัวเสริมที่ดีที่สุดแล้วนะคะทำบุญตามที่คุณสบายใจแล้วก็ รอบนี้ถ้าทำบุญกับสัตว์ใหญ่พวกช้างม้าวัวควายได้ดีหรือจะสวดมนต์ก่อนนอนทุกวันสักบท2บทดีนะคะแค่นี้ในเรื่องของโชคลาภอาจารย์มองว่าอย่าไปฟันธงหรือว่าอย่าไปไว้ใจโชคลาภมากเอาเป็นว่าจัดการสิ่งที่เราอยู่ในชีวิตเราให้มันดีแล้วทุกอย่างมันจะดีเองนะคะโชคลาภถ้ามันจะถูกอาจารย์มองว่าไม่ได้มากมายอะไรนะคะแต่ถ้าอยากซื้อลอตเตอรี่ให้ถ้าซื้อออนไลน์ก็แล้วแต่คุณแต่ถ้าซื้อแบบว่าคนที่เขาค้าขายแม่ค้าพ่อค้าอาจารย์แนะนำว่าให้คุณซื้อลอตเตอรี่ที่มันเป็นลอตเตอรี่ที่มันเป็นอายุเกี่ยวกับเด็กอะค่ะเด็กแรกเกิดเด็กเกิดอย่างเงี้ยค่ะอาจจะนำพาโชคลาภมาให้หรือทะเบียนรถนะคะอาจจะนำพาโชคลาภมาให้ก็นี่คือภาพรวมของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงของเดือนพฤษภาพอเป็นแนวทางนะจ๊ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนวันอาทิตย์ไม่มากก็น้อยนะคะด้วยรักและปรารถนาดีมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะ